สวัสดีครับผม นาย kiOkung นะครับ ก็ยังไงวะ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมาสอนทริคกากๆให้ดูนะครับ คือวิธีบัคอย่างง่ายดายของใน Minecraft นะครับ ไม่รู้ว่าได้ทุกภาคป่ะ คือขั้นแรกนะฮะ คุณต้องเตรียม sapling ฮะ sapling ต้องเป็น sapling ของไม้อย่างนี้ด้วยฮะ ไม้ขาวไม่งั้นก็ไม้ต้นไม้ธรรมดาเนี่ยแหละ เพราะว่าถ้าเป็นต้นไม้สูงๆอ่ะรับรองครับ เปลือง สัญญาณแทรกไอสัตว์ อย่างที่สองคือ bone meal นะฮะ หรือที่เรียกกันชาวบ้านก็คืออะไรวะ ขี้เถ้าก็คือให้เราไปตี skeleton มาแล้วก็จะได้กระดูกแล้วเอากระดูกมา craft เป็นไอ้ นี่ฮะ ขั้นแรกคือ ให้เราเตรียมของสองอย่างนี้มาก่อน เสร็จแล้วให้เราขุดดินหนึ่งช่อง โอเค นี่คือวิธีการบั๊กแบบชาวบ้านนะฮะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้กัน เนี่ยให้เราวางไป แล้วปลูก นี่ฮะ บั๊กแล้ว แต่บั๊กนิดหน่อยเอง ถ้าบั๊กนิดหน่อยเราก็ตัด ตัด ตัด โอเค เดี๋ยวนี้ฮะ ขอ บอกนิดนึงอะไรก็แล้วกัน มันบั๊กได้แล้วก็ดูจุด spawn แล้วก็ดู dungeon ข้างล่างได้นะฮะ แต่ไม่ถึงกับแม่งลงไปข้างล่างเลยไม่ใช่นะฮะ เราสามารถรู้จุดไหนเป็นจุดไหนได้ ก็แค่นั้นฮะ ทำให้สะดวกต่อการค้นหาไอ้จุด spawn กับ เหมืองร้างได้ฮะ โอเค เปิดนี่ฮะ ถ้ามันเป็นต้นเล็กเราก็จะเห็นหมดเลย เห็นระยะบริเวณใกล้ๆหมดเลย ว่าตรงไหนเป็นตรงไหน นี่ฮะ ขนาดลาวายังเห็นเลย เดี๋ยว เนี่ย เห็นหมด กูเปิดเป็นไบรท์นี่หว่า เนี่ยจุด spawn มีข้างล่าง ผม เอ้ย ใช่จุด spawn เหรอใช่ ผมก็ขุดไปนะฮะ ขุดไปแล้วเกือบทุกที่นะฮะ แต่ยังไม่ครบเลย มันเป็นเกาะฮะ ผมก็หาเล็กๆน้อยๆเอง ที่ผมไม่ไปหาทะเลทรายก็เพราะว่า กลัวเวลาขุดไปแม่งจะเจอทรายถล่มใส่ โอเคอะ คงจะทราบวิธีบั๊กกันละ กูเล่นมาตั้งนานนะเนี่ย อาทิตย์หนึ่งไอสัตว์ <laughs> ยังไม่ไปถึงไหนเลย ชายหาดบ้านโอ้โหอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้ มา เอาไงต่อดีวะ คือสอนเรื่องวิธีการบัคไปแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง งั้นก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เลยก็แล้วกันนะเพราะว่า ไม่มีที่อะไรต้องอธิบายแล้ว โอเค ขอสรุปสั้นๆคือบ๊ายบายครับ